อืมพี่น้อง นี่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  ดอกสะแบง นี่นี่นี่ นี่นี่นี่พาไปเบิ่ง ดอกสะแบงพี่น้อง ผู้ใดน้อเข้ามาหาแน่นอนนี่ อ่า คุณนำชัย นำชัยท่องผาโอ้ สวัสดีครับสวัสดีสุดหล่อนำชัยท่องผาสวัสดีครับวสัน นำชัยท่องผามา เบิ่งดอกสะแบงนำ ขอบคุณหลายๆพวกละ อ่าร่วงเต็มเลยเพิ่นมาสาวน้อยบรรณามา งามหลายครับเพิ่นมาโอ้ย ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มาส่งกำลังใจให้นะครับ ครับผมสองล้านดวงใจที่ มาชมดอก สะแบงด้วยกันครับวันนี้ ลมกำลังมาเลยลมกำลังมา มันกำลังร่วงเลยครับ สุดยอดสุดยอดสวยมากๆเลย สวยมากๆมากๆรับกับพระอาทิตย์เนี่ยรับกับพระอาทิตย์ ตะเวนกำลังขึ้นทั้งพุ่นนะ แต่ว่าวิวตะเวนมันบ่งามนะเลยบ่ให้เบิ่ง <laughs> เดี๋ยวดอกกระย่อมก็ไปเบิ่งแล้วเด้ดอกกระย่อมไปเบิ่งแล้วแต่ว่าปีนี้มันบ่หลายเนาะ สวนแม่ใหญ่ออกก็บ่ออกหลายคือปีกายนี่ บ่ออกหลายคือปีกายนี่ ปีนี้ ปีนี้ออกน้อยๆ งามหลายครับผม อันบรรยากาศ บรรยากาศ ซุ่มดีบ่ครับผม อาอากาศชุ่มดีบ่ครับผมอากาศดีอยู่ครับอากาศดีครับผม อากาศกำลังนอนมีแห้งเลย อ่า ต้นอะไรครับเพิ่นว่าอัน อัน กัปตันช้างนะกัปตันช้างกัปตันช้างมาต้นหยังต้นดอกสะแบงครับผมต้นดอกสะแบงเคยเห็นอยู่บ่ครับผม ต้นแดงดอกสะแบงเด้อพี่น้อง กำลังโลน โอ้ยอารมณ์มานี่มันโลนเอื้อเอื้อลงมาเลยครับผม เดี๋ยวสิพาเบิ่งพื้นมันเด้อ พื้นมัน นี่ครับ แต่ว่ามื้อนี้มันยังบ่หลาย ยังบ่หล่นหลายแฮงไอ้ยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้าลางมื้อนี่ก็ แบบ ชมพูแบบปูพื้นไปกับเป็นดอกไม้ไปเลยเดะ นะ โอเค เดี๋ยวมื้อนี้มันมันสวยแล้ว เดี๋ยวมื้อหน้าพามานั่งเล่นใต้ร่มสะแบงวันเสาร์เด้อวันเสาร์ผู้ใดสิมาแจม ผู้ใดสิมานั่งเล่นนำก็มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้สวยแล้วขอโตก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพ้อกันใหม่นะครับมื้อนี้พามาเบิ่งดอกสะแบงคราวหนึ่งครับผม ประมาณห้าหกนาทีเนาะ ห้าหกนาที พอได้เป็นแบบว่า เรียกน้ำย่อย เรียกน้ำย่อยระหว่างวัน โอเค ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณอ่าสิบสอง ล้านดวงใจ โอ้ยบ่แม่น <laughs> อันตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งล้านดวงใจ <laughs> อ่าสิไปแล้วเด้อครับผมสิไปเฮ็ดเวียกแล้ว สิไปเฮ็ดงานแล้วเด้อขอบคุณสาวน้อยบ้านนาเด้อครับผม ขอบคุณหลาย ๆ ครับผม เอาไว้เท่านี้เด้อเจอกันใหม่ครับผม